อ้าวจะถึงแล้วเขาปัทวี เห็นเขาอยู่ไกลๆนู่น
เขา เห็นไหมคะ
เห็นเปล่านี่หนูดีจะเห็นยัง
หนูเห็นค่ะเห็นไหมคะ
<laughs> ไหนไหนไหน
เห็นรถสี
พาย่ามาด้วยมาย่ามาด้วยขอดูคุณย่าหน่อยค่ะ
พาคุณย่ามาด้วยค่ะ
นี่คุณย่ามาด้วย
คุณย่าอาจจะกลัวก็ได้
<laughs> จริงเหรอ
คุณย่าไม่กลัว
คุณย่าน่าจะกลัวพวกแกมากกว่าพวกแกซนกว่าลิงอีก <laughs>
คุณย่าไม่กลัวเด็กหรอก
นู่นนู่นนู่นจะถึงแล้วอีกจิตเดียว เอ๊ะหรือว่าจะมีลิงยักษ์ เหมือนที่เขานครสวรรค์เนาะ
อาจจะอยู่ข้างในก็ได้นะคะ
ใช่ไหมเดี๋ยวว้าไปเลย นะคะนี่อุ้ยเขาแบบใกล้ๆเลย อุ้ยมีแง่งๆอย่างนั้น เหมือนรูปลิงนะอยู่ไกลๆ ไป
รูปลิงเนี่ย
กำลังจะเข้าวัดแล้วนะคะ
เมื่อกี้นะคะเราเห็นรูปลิงด้วยนะคะ เมื่อกี้เราเห็นรูปลิงด้วยนะคะเมื่อกี้ อุ้ยนั่นไงเห็นไหม
โอ้
เห็นไหมน่ะ
ในเขาเนี่ยมีวัดด้วยนะ
ประตูไหม
เนี่ย ที่เนี่ยมีวัดด้วยนะคะวัดเนี่ยเก่ามากอยู่มาตั้งแต่พ.ศ. 2471 แล้วนะคะ เป็นพระเกจิอาจารย์ดังที่วัดอุทัย ชื่อหลวงพ่อโฉม ต้องมีคนรู้จักบ้างนะเพราะว่าแกก็อายุอานามก็ไม่น้อยแล้ว ที่นี่ก็มีลิงเยอะมาก แล้ววันนี้ก็วันอาทิตย์มีตลาดนัดด้วย
วันนี้
คนก็เยอะของก็เยอะลิงก็เยอะ <laughs>
ลิงนะคะ เราเคยเข้ามาแล้ว
อาจจะมีซุนหงอคงซ่อนตัวอยู่ก็ได้อู้นี่
สุนหนอคงคืออะไรคะ
ดูบันไดดูบันได
นั่นไงเลยสุนหนอคงคืออะไรคะ
ซุนหงอคงคือลิง
นั่นไงลิง
ใครจะพิชิตบันไดนี้ได้เนาะ
หนูค่ะหนูอยากลองขึ้นค่ะ
อย่าเลยค่ะ
หนู
ถึงแล้วโอ้ไม่เห็นลิงเลยอ่ะพอมีตลาด
อยากขึ้นค่ะหนูอยากขึ้น
โอ้ยทำไมผอมยังไง มีเยอะอยู่นะคะนี่คือบันไดขึ้นไปนะ หนูยิ้มหนูดีใครจะขึ้น เฮ้ยอย่าดีกว่า หนูดีเอาเปล่า
ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยว วูดรอก่อน อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ถือตังค์มาเลย อ่ะเดี๋ยวแกอยู่นี่ ลองดูนะคะว่าจะขึ้นได้จริงหรือเปล่า <laughs> ลองดูนี่ ขาลงกันนะ โอ้ยยิ้มแม่เป็นห่วงยิ้มอ่ะ
ป๊าป๊าช่วยหนูหน่อย ลิงดำทำไมไปก่อนช่วยหนู
ตึงตึง แรงโน้มถ่วงค่อนข้าง เยอะนะ เห็นอย่างนี้หลายขั้นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ขั้นเดียว แม่กลัวความสูง แม่กลัวความสูง <laughs> โอ้ยเรากลัวความสูง จะถึงแล้ว ใช้เวลาเดินขึ้นนะคะ ประมาณราวๆ3-4 นาทีนะ อันนี้มีเด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาเดินลงมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยถามเนาะว่ามีทั้งหมดกี่ขั้นคุณแม่ขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เดินเป็นโรคกลัวความสูง ถึงแล้ว บ๊ายบาย ลงมาแล้ว ระวังด้วยนะ ยุงเยอะด้วยแล้ว มีขี้หมานะ
ใช่มั้ง
ถึงแล้ว เย้
เหนื่อยอะ
บันไดมีกี่ขั้นได้นับปะ
มีกี่ขั้นคะ
ไม่นับเลย
ล้านกว่าขั้น
ไม่ได้นับเลยค่ะ
ล้านกว่าขั้น
โหล้านเลย
<laughs> ข้างบนเป็นไงอะ
เล่นนะพี่ไม่อยากขึ้นเลย
โอ้
ไม่เยอะหรอกค่ะพี่
แต่หนูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
แต่ดู
ขึ้นไปเหนื่อยหน่อยแต่ลงมาก็
สบาย
วุฒเขาถึงอะหนูไม่ถึงหนูกลัวความสูง
ถึงค่ะ
นี่อ่ะ
อุ้ยทำไมมันไม่กินแอปเปิ้ลอ่ะ
เอากินดิ ไอ้ชัยมันให้อ่ะ เอาเร็ว
นี่
โอ้ยมีเด็กน้อยด้วยอ่ะ
เด็กน้อย แล้วมันเจี๊ยกเจี๊ยก แล้วมันมากัดนะเจี๊ยกเจี๊ยกวัวลิงเจี๊ยกเจี๊ยก
อ่ะนี่ไง อ่ะแม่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  โอ้ยอย่ากัดกันสิเยอะแยะเอา อ๋อ ของ
โห มาที่เท้าเลยครับ เหลือบักมีสองลูกเลย
ไปตรงอื่นมั่งเร็ว
ต่อแถวเป็นลำ
เยอะมากวันนี้
โอ้กินมะเขือด้วย
เนี่ยเขามากินผักตรงนี้กันอิ่มแล้วหรือเปล่า เราให้เขาก็เลยดูเฉยๆอ้าวนี่ไม่ใช่ลิง <laughs> มันเอาไอ้นั่นเนอะแม่เนอะเผือกเหรอ มันเอาเผือกเหรอ
มันชอบเผือกใช่ไหม
อืม เอากินเหมือนกันกินเหมือนกันแต่น้อย นี่เรากลับแล้วนะคะใช่ไหมหนูยิ้มไหนเห็นหน้าไหมเนี่ยมือตื้อๆฮัลโหล เปิดไฟหน่อย ฮัลโหลกลับแล้วกลับแล้วยัง
กลับแล้ว
จะถึงแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงนี่เหรอเนี่ย อีกแป๊บนึงก็ถึงบ้านแล้วเนาะ ได้ไปเที่ยวมา2 วัน 1 คืนที่อุทัยเป็นไงบ้าง แนวแนว
ไม่เอา
สนุกเปล่า โอเคงั้นคลิปนี้ต้องลาไปแล้วสำหรับ vlog อุทัย อย่าลืมอะไรคะอย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้พวกหนูด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ถึง20,000ไลค์เลยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายหนูดีบ๊ายบายกัน เอาบ๊ายบาย